ด้วยระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร จากกรุงเทพมหานครไปสู่จังหวัดเพชรบุรี ซึ่งถือเป็นประตูสู่ภาคใต้ และสิ่งที่เป็นเอกลักษณ์บ่งบอกนั่นก็คือ ร้านข้าวแกงที่ตั้งเรียงรายให้ลองริมชิมรสชาติของความอร่อย เขาวังหรือพระราชวังพระนครคีรีที่โดดเด่นอยู่เบื้องหน้าได้แสดงถึงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ตั้งแต่ครั้งสมัยรัชกาลที่สี่ หลังจากนั้นแวะสัมผัสวิถีชีวิตไทยทรงดำที่บ้านหนองจิก ซึ่งได้สืบทอดภูมิปัญญาพื้นบ้าน การแต่งกายด้วยชุดเสื้อผ้าที่สวยงาม แวะเยี่ยมชมพระราชวังบ้านปืน ศิลปะร่วมสมัยในรัชกาลที่ห้า นอกจากนี้แล้ว อำเภอเมืองยังเป็นแหล่งรวมศิลปะฝีมือครูช่างแขนงต่างๆ โดยเฉพาะช่างปูนปั้นที่ได้ถ่ายทอดชิ้นงานประติมากรรมตามวัดวาอารามต่างๆ สร้างความภาคภูมิใจให้ชาวเพชรบุรีจวบจนถึงทุกวันนี้ ทิวต้นตาลที่สูงสง่านท่ามกลางทุ่งนา เป็นอีกหนึ่งสัญลักษณ์ของอำเภอบ้านลาด ที่ยังคงวิถีดั้งเดิมของคนเมืองเพชร ทั้งภาษาพูด ชีวิตความเป็นอยู่ บ้านเรือนไทย และการทำขนมตาล กลายเป็นของหวานที่เลื่องชื่อของจังหวัดเพชรบุรี ผีเสื้อหลากสีสันต่างบินลงมากินอาหารตามโป่งริมห้วย บนผืนป่าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน มรดกโลกแห่งที่สาม มหัศจรรย์ธรรมชาติที่มีความหลากหลาย ทั้งเป็นแหล่งต้นน้ำป่าเขาลำเนาไพร สำหรับอีกสถานที่ที่ท่องเที่ยวขึ้นชื่อของจังหวัดเพชรบุรี ที่นักท่องเที่ยวคุ้นเคยนั้น ก็คือหาดชะอำ เมืองตากอากาศคู่แฝดแห่งแรกของประเทศไทย คู่กันกับหาดหัวหิน เหมาะแก่การเล่นกีฬาทางน้ำ กิจกรรมกลางแจ้ง ในวันพักผ่อนแบบสบายๆของครอบครัว และนี่คือเมืองแห่งประวัติศาสตร์แหล่งท่องเที่ยวทางศิลปะหลายแขนง และอื่นๆอีกมากมายที่รอคอยนักท่องเที่ยว นับได้ว่าเป็นรางวัลชั้นเยี่ยมแก่นักท่องเที่ยวที่ได้มาชื่นชมเก็บภาพความประทับใจณที่แห่งนี้ และเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้ ผู้ประกอบการธุรกิจการท่องเที่ยวและการบริการทุกท่าน พร้อมแล้วหรือยังครับ กับการเตรียมความพร้อมในการพัฒนาศักยภาพ เพื่อรองรับนักท่องเที่ยวจากนานาประเทศ ที่จะเข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยของเราครับ